สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดูดวงให้กับคนลัคนาราศีเมษในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในช่องนี้แม่หมอจะเน้นลัคนาเป็นหลักนะคะ ท่านใดไม่ทราบลัคนาก็ต้องเอาวันเดือนปีเกิดสถานที่เวลาเกิดของท่านไปหาในเว็บไซต์ทางอินเทอร์เน็ตนะคะ เมื่อทราบลัคนาแล้วก็เอามาดูเปรียบเทียบกับคลิปคำทำนายของแม่หมอนะคะ ท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาจริงๆนะคะ หรือว่าวันเดือนปีเกิด ไม่แน่ชัดไม่ตรงอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็อนุโลมให้คุณดูเป็นราศีเมษได้นะคะ สำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ ในเดือน มิถุนายนนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ของคุณโอเคไหมนะคะ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะ แม่หมอจะขอไล่ไปทีละสเต็ปแล้วกันเนาะสำหรับเรื่องของการงานก่อนเลยสำหรับคนลัคนา อ่าลัคนาเมษนะคะ อ่ามาไล่ถึงไพ่ประจำตัวของคุณก่อนนะคะ ไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่ห้าถ้วยนะคะ ไพ่ห้าถ้วยนี่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรคะ เรื่องเก่าๆ ความหลังเก่าๆ อะไรประมาณนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะ ทำให้ตัวคุณนั้นรู้สึกดิ่ง รู้สึกว่า อ่าหวนไปคิดถึงเรื่องเก่าๆในอดีต ทำให้คุณรู้สึกเศร้า เรื่องราวที่ผิดพลาดมาในอดีตนะคะ สิ่งเก่าๆ มันจะหวนกลับคืนมาให้คุณรู้สึกว่าคิดถึงแล้วก็รู้สึก อ่าติดอยู่ในใจของคุณในช่วงนี้สำหรับคนเมษนะคะ แต่สถานการณ์รอบตัวเป็นยังไงบ้างคะ กล่าวถึงเรื่องของการงานก่อนเลยนะคะ การงานของคุณนั้นดีนะคะ การงานของคุณเมษนั้นดีนะคะสำหรับนะคะ คนที่ทำงานประจำนะคะ ความสำเร็จมาถึงคุณแล้วนะ คนที่ทำงานประจำนะคะ จะมีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีผู้ให้การสนับสนุนคุณดีนะคะ มีหุ้นส่วนนะคะ มีผู้ลงทุนที่ดีนะคะ ก็เรียกว่าเป็นความสำเร็จในเรื่องของการงานด้วยนะคะ ใครที่แบบว่า ยังอยู่กับที่ นะคะ ในเดือนมิถุนายนเนี้ยนะคะ คุณน่าจะย้ายหรือว่ามีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปในสถานที่ที่ดีๆกว่าเดิมนะคะมีการปรับเลื่อนตำแหน่งเพิ่มขึ้น มีความโชคดีในเรื่องของการงานนะคะ เนื่องจากมีไพ่ ที่เป็นเมเจอร์อาคานะใหญ่ๆขึ้นมาช่วยเหลือคุณหลายใบเลยนะคะ แล้วก็สำหรับ คนที่ ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นยังไงบ้างคะ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะแม่หมอจะบอกว่าดีมากเลยนะคะ คุณจะมีคนที่มาคอยช่วยเหลือในเรื่องของการงานคุณทุกทิศทุกทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ทางบ้านคุณนะคะ แฟนคุณก็ได้ คุณอาจจะลงทุนร่วมหุ้นกับแฟนคุณนะคะ หรือกับเพื่อนคุณ คนรู้จักคุณก็ได้นะคะ การทำงานของคุณเป็นไปด้วยดีนะคะ เป็นการร่วมหุ้นลงทุนที่เป็นไปด้วยดี สามัคคีปองดองกันนะคะ การงานมีความเจริญก้าวหน้านะคะ มีการขยับขยายในเรื่องของการงานเกิดขึ้นนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ มันเป็นเรื่องของความมั่นคงนะคะ มั่นคงยังไงคะ บางคนอาจจะรายได้ดีช่วงนี้นะคะ รายได้ดีนะคะ บางคนขายที่ดินได้นะคะ ขายอสังหาริมทรัพย์ได้ หรือว่าไปสืบทอดกองมรดกจากทางบ้านก็ได้นะคะ ได้อสังหาริมทรัพย์ได้บ้านได้รถได้ที่ดินอะไรประมาณนี้ทำให้คุณมีหลักทรัพย์ขึ้นมานะคะ เนื่องจากคุณมีไพ่สิบดาบเอ่อสิบเหรียญ ประกบหน้านะคะ มีไพ่สิบเหรียญประกบหน้า แล้วก็มีไพ่ The Lover มาในตำแหน่งที่สี่นะคะ ซึ่งหมายถึงผู้ร่วมหุ้นลงทุนที่ดีนะคะ มีผู้ร่วมหุ้นลงทุนที่ดีเข้ามาช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ไพ่อดีตที่ผ่านมาของคุณก็เป็นไพ่สามไม้เท้านะคะ ก็เรียกว่าการงานมีการเจริญก้าวหน้าเติบโตดีมากๆเลยสำหรับคนลัคนาเมษนะคะ แล้วตำแหน่งที่แปดเนี่ย เป็นไพ่สองถ้วยนะคะ จะมีคนมาช่วยในเรื่องของการงานคุณดีมากนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็โอเคนะ คุณพ่อผู้หลักผู้ใหญ่ก็โอเคนะคะ แต่ว่าถ้าคุณอยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือ คุณต้องพูดแบบ ยกยอปอปั้นเอาอกเอาใจเขานิดนึงนะคะ เพราะว่าไพ่เก้าถ้วยเนี่ยนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์ของคนที่ค่อนข้างจะ โอ้อวดตัวเองอะไรประมาณนี้หรือว่าเป็นคนที่แบบอยากให้คนอื่นสรรเสริญเยินยออะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ถ้าคุณอยากเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แต่ยังไงซะนะคะ ดวงของคุณมันดีอ่ะในเดือนมิถุนายนสำหรับคนเมษนะคะ การงานของคุณมันมีคนช่วยเหลืออยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะไปทิศทางไหนมีคนช่วยเหลือการงานคุณอยู่แล้วนะคะ สำหรับคนที่ทำมาค้าขายช่วงนี้ขายดีนะคะ ขายดีแล้วก็ มันดีถึงขนาดไหนดีถึงขนาดที่คุณอาจจะเป็น แต่ก่อนขายออนไลน์ธรรมดาอะไรประมาณนี้เอาสินค้ามาไว้ พักสินค้ามาไว้ที่บ้านอะไรประมาณนี้ แต่พอขายดีขึ้นคลังสินค้าก็ต้องเพิ่มขึ้น อาจจะมีการ ก่อสร้างคลังสินค้าเพิ่มอะไรประมาณนี้นะคะ เนื่องจากไพ่สิบอ่าไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นในตำแหน่งใบสรุปของคุณนะคะ ไพ่สี่ไม้เท้ามันถึงความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมนะคะ เหมือนเป็นการสำเร็จความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งของชีวิต อย่างเช่น สมมติว่า อ่า คุณอาจจะไม่ทำธุรกิจก็ได้ คุณอาจช่วงนี้คุณอาจจะมีการนำเงินไปสร้างบ้านอะไรประมาณนี้นะคะ เก็บเงินมาตั้งนานแล้วไม่ได้สร้างสักทีในเดือนมิถุนายนเนี่ยคุณจะได้ลงเสาเอกเสาโทละนะคะ จะทำมากทำน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงแต่ละคนนะคะ เพราะว่าในแต่ละพื้นดวงของแต่ละคนนั้นมันมันไม่เหมือนกันนะคะ อ่าบางคนได้ทำได้ลงเสาเอกเสาโทอะไรประมาณนี้บางคนได้ โครงสร้างได้หลังคาแล้วก่ออิฐแล้วอะไรประมาณนี้บางคนอ่าสร้างเสร็จแล้วก็มีนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคน แต่ยังไงซะความสำเร็จมันเหมือนเป็นความสำเร็จที่จะเข้ามาในชีวิตอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ อีกขั้นหนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้ถ้าเป็นเรื่องของการงานคนเมษนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของคนที่ตกงานช่วงนี้ล่ะนะคะ โหดูตามหน้าไพ่แล้วนะคะไม่น่าจะตกงานเลยนะคะคนเมษนะคะ ไม่น่าจะตกงานน่าจะเป็นเรื่องของอ่า เรียกว่าการงานที่มีความเจริญก้าวหน้ามีคนคอยช่วยเหลือทุกทิศทุกทางอยู่แล้วนะคะ อ่าถ้าใครที่ว่างงานอยู่ก็แนะนำว่าอย่าตัวเองอย่าอย่าไปจมกับเรื่องเก่าๆในอดีตเยอะเกินไปนะคะเพราะว่าสิ่งรอบข้างของคุณมันมีแต่ไพ่ที่ให้การสนับสนุน จะไปคอยอ่าขอความช่วยเหลือใครก็ได้หมดนะคะโดยเฉพาะตำแหน่งของบ้านเรือนคนรักคู่ครองนะคะ หรือว่าครอบครัวก็ช่วยเหลือคุณดีนะคะ ถ้าอยากจะไปขอความช่วยเหลือจากคนรู้จักก็ได้นะคะไม่มีปัญหานะคะแต่ไพ่เมเจอร์คาน่ามันขึ้นตำแหน่งของ อ่าญาติพี่น้องของคุณครอบครัวของคุณคนรักของคุณนะคะถ้าไปด้านนี้จะโอเคกว่านะคะ ไม่มีเงินมีทองนะคะอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากทางบ้านเนี่ยได้นะคะได้แน่นอนนะคะ อ่ะมาดูต่อนะคะ มาดูเรื่องของการเงินต่อจะได้จากไหนคะการเงินการเงินจะได้จาก อสังหาริมทรัพย์นะคะอสังหาริมทรัพย์บางทีทางบ้านอาจจะเอา ที่ดินมาให้คุณก็ได้นะคะแบบยกที่ดินให้คุณเป็นมรดกอะไรประมาณนี้หรือคุณจะเอาที่ดินจากทางบ้านเนี่ยไปทำให้อ่าเกิดดอกออกผลงอกเงยอะไรประมาณนี้นะคะ หรือสืบทอดธุรกิจสืบทอดอ่า กิจการจากครอบครัวก็ได้นะคะเนื่องจากไพ่ประกบหน้าเป็นไพ่สิบเหรียญนะคะ เป็นความมั่นคง ในเรื่องของการเงินนะคะ คนที่ทำมาค้าขายนะคะก็จะมีผู้ร่วมหุ้นลงทุนที่ดีด้วยนะคะการเงินของคุณนั้นก็ ถือว่าดีเลยสำหรับเดือนมิถุนายนนะคะไม่ขัดสนนะคะสำหรับคน เมษนะคะแต่ที่ต้องระวังคือระมัดระวังนะคะไพ่ตำแหน่งที่หกของคุณไพ่ หกเหรียญนะคะ ระมัดระวังเรื่องของความใจดีนะคะระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายเงินตามอำเภอใจ พอมีเงินแล้วก็ใช้ไปเรื่อยเลยนะคะซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นก็ต้องระวังด้วยนะคะแล้วก็บางคนในอนาคตอาจจะมีเรื่องของการกู้หนี้ยืมสินเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็เรียกว่าระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วกันนะคะบางคนนี่ก็แบบพอมีเงินหรือว่ามีเงินใช้ขึ้นมาก็แบบจะใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายอะไรประมาณนี้นะคะก็ต้อง ใช้จ่ายแต่พอดีนะสำหรับคนลัคนาเมษในช่วงนี้นะคะ แต่ยังไงเดือนมิถุนาคุณไม่น่าจะขัดสนเรื่องการเงินนะคนเมษนะคะ ถ้าขัดสนไปขอความช่วยเหลือเขาก็ให้อ่ะนะคะ ไพ่ของคุณมันดีเกือบทุกใบเลยไม่มีไพ่เสียเลย มีแต่ไพ่ประจำตัวของคุณเท่านั้นแหละที่แบบ ซอฟต์ๆลงมาหน่อยเพราะว่าตัวคุณจะคิดแต่เรื่องเก่าๆในอดีตนะคะเรื่องที่ผิดพลาดมาในอดีตคิดถึงคนเก่าๆอะไรประมาณนี้นะคะจะเป็นลักษณะนั้นนะคะ การเงินถือว่าดีนะคะดีดีค่อนข้างเยอะเลยแหละนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงคะอ้าวคนโสดก่อนนะคะ ให้เกียรติคนโสดก่อน เป็นยังไงบ้างคนโสดนะคะ คนโสดนะคะ โห สวยและรวยมากช่วงนี้นะคะ ก็ จะมีเรื่องของความรักเกี่ยวข้องกับความรักแน่นอน The Lover เข้ามานะคะ อาจจะเกี่ยวพันกับเรื่องของความรัก เจอคนที่ถูกใจนะคะ เจอความรักมีความ เรียกว่ามีความรักคุกรุ่นในหัวใจสำหรับคนโสดนะคะ อาจจะเจอคนที่ถูกใจก็ได้นะคะ ถามว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณควรจะพูดจะคุยกับเขาไหมนะคะ ก็คุยได้นะคะ คุยได้ ไพ่มันไม่ได้ อันตรายอะไรนะคะ ก็คุยได้นะคะ แต่ตัวคุณเองนั้นก็จะ ระวังตัวเองนะคะสำหรับคนโสดแล้วก็ ตัวคุณเองนั่นแหละที่จะยังคิดถึงเรื่องเก่าๆอยู่ เรื่องราวในอดีตนะคะ การเริ่มต้นใหม่ของคุณจึงยังมีปัญหาอยู่นะคะ เพราะเพราะว่าไพ่ Ace of Cups เนี่ยขึ้นในตำแหน่งของปัญหานะคะ ก็การจะเปิดใจหรือพบรักครั้งใหม่ๆของคุณเนี่ยนะคะ ก็อาจจะทำให้คุณมีปัญหาเพราะเรื่องราวของความคิดของคุณนั่นแหละนะคะ ที่ยังเป็นสองแง่สองง่ามนะคะ ยังคิดถึงเรื่องราวของอดีตอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ คนโสดเนี่ยนะคะ เรียกว่า มีรักดีๆเข้ามาอยู่นะ มีรักดีๆเข้ามาอยู่ ความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะพัฒนานะคะ พัฒนาเป็นความมั่นคงได้ในอนาคตนะสำหรับคนโสดนะคะ เอาไฟเขียวให้เลยสำหรับคนโสดคนเมษเนาะนะคะ ส่วนคนคุยค่ะ คนคุยนี่ความรักเรียกว่า โอ้โห มีความเข้าใจกันดีมากช่วงนี้นะคะ จะคุยถึงเรื่องของอนาคต ความ มั่นคง ความเริ่มจริงจังแล้วล่ะ ใครที่คบกันมาระยะหนึ่งอะเริ่มจริงจัง เริ่มพูดคุยเรื่องของครอบครัว การใช้ชีวิตร่วมกันในอนาคตนะคะ การวางแผนร่วมกันในอนาคต บางคนอาจจะเก็บเงินร่วมกัน ซื้อบ้านอะไรประมาณนี้ ซื้อรถ วางรากฐานชีวิตไว้นะคะ อะไรประมาณนี้นะคะสำหรับ คนลัคนาเมษคนคุยนะคะ ส่วนสถานะคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่นี่ก็ ถือว่า ดีนะคะ มีความเป็นปึกแผ่นมั่นคงในชีวิตนะคะ แต่นะคะ ช่วงนี้ใครที่อยากมีบุตรก็เรียกว่า อาจจะยัง เรียกว่ายังยังยังไม่สามารถที่จะมีได้นะคะ เพราะว่าไพ่เด็กยังไม่ขึ้นเท่าไหร่นะคะ อาจจะเรียกว่าทำมาหากินกันก่อนนะสำหรับคนลัคนาเมษคนมีคู่นะคะ แต่ความเข้าใจกันระหว่างคนสองคน คุณกับคนรักนี่ดีมากเลยนะ ความรักเป็นเต็มไปด้วยบรรยากาศของความรักความอบอุ่น ความโรแมนติกนะคะสำหรับคนเมษในเดือนมิถุนายนนะคะ มันไม่มีไพ่เสียเลยไงนะคะ มันไม่มีไพ่เสียเลยนะคะ ถ้าเรื่องสุขภาพล่ะ สุขภาพ สุขภาพมันแข็งแรงดีอยู่นะ มันไม่มีปัญหานะ เพียงแต่ว่า ระวังเรื่องโรคเก่าๆแล้วกัน โรคเครียดไม่ถึงกับเครียดหรอก เรื่องของความคิดของตัวเองนะคะที่มันจะไปโฟกัสเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆนะคะ อะไรที่มันแบบ มีปัญหาที่ผ่านมามันจะทำให้คุณเก็บมาคิดเก็บมากังวลอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ทำให้คุณทุกข์หรือว่าทำให้คุณ เศร้าเสียใจในบางครั้งบางคราวนะคะแต่ไพ่แวดล้อมนี่ดีหมดเลยนะคะคนเมษก็ประมาณนี้นะคะ ไม่มีเรื่องจะเตือนเลย มันมีแต่ไพ่ดีๆนะคะถ้าใครที่มีปัญหาความรักความสัมพันธ์เนี่ย เดี๋ยวก็กลับมาคุยกันนะคะเดี๋ยวกลับมาคุยกันนะคะไพ่ของการคืนดีกันจับมือกันเนี่ยมาเยอะแยะเลยนะคะ ไม่มีปัญหานะคะ อ่า ไม่มีอะไรจะเตือนค่ะไพ่ดีค่ะนะคะก็ประมาณนี้สำหรับคนลัคนาเมษนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะเดือนกรกฎาคมว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ